สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ฝากเงินเข้ามาเล่นกับเว็บ m88.com นะครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้เราล็อกอิน user ของเรามาก่อนนะครับ จากนั้นมันก็จะนำมาสู่หน้าตรงนี้นะครับ ให้เรามองหา คำนี้นะครับ ฝากถอนย้ายทุนตรงนี้นะครับ พอเราคลิกเข้าไปปั๊บมันก็จะนำมาสู่หน้าตรงนี้นะครับ วิธีการฝากนะครับ พอมาถึงหน้าตรงนี้ปั๊บ หน้านี้จะเป็นหน้าที่ เป็นการยืนยันว่าเราในการทำการฝากโอนเงินมาแล้วจริงๆนะครับ โดย ก่อนที่เราจะมาหน้านี้ก็ให้เราโอนเงินนะครับ วิธีการโอนเงินก็จะมีหลายวิธีทั้ง ATM ผ่านเคาน์เตอร์ แล้วก็ ผ่าน iBanking นะครับ ซึ่ง ผมจะผ่านโดย iBanking นะครับ เพราะว่าผมมี user ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ จากนั้น มันจะมีวิธีเลือกอยู่หลายวิธีนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราฝากเงินมาแล้วนะครับ โดยการ มีทั้งโอนเงินด่วนนะครับ TPay หรือ เพย์สบายนะครับ หรือไม่ก็ฝากทาง SMS นะครับ หรือไม่ก็ฝากทาง iBanking ซึ่งตัวเนี้ยพอเราคลิกปั๊บมันก็จะลิงก์ไปสู่ iBanking ของเรานะครับ แต่ผมแนะนำให้โอนเงินด่วนนะครับ เพราะว่าถ้าเราโอนปั๊บเมื่อ5นาทีแล้วปั๊บเรามากรอก ตรงนี้นะครับ จะทำให้เงินเราอัปเดตตรงนี้เร็วที่สุดนะครับ ที่ผม เลือก มาให้เพื่อนๆ นะครับ โดย ให้เลือกโอนเงินด่วนนะครับ ฝากคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็โอนเงินด่วน จากนั้นให้ใส่จำนวนเงินนะครับ ใส่ไป 1,000 บาทก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ 10,000 บาท 100,000 บาท จากนั้นเลือกธนาคารนะครับ ซึ่ง M88 เนี่ย มีให้เราเลือกหลายธนาคาร เดี๋ยวผมจะเอาเลขบัญชีนะครับ ไว้ในเว็บของเรานะครับ ซึ่ง ใครมีแบงก์ของที่ไหนก็โอนไปที่แบงก์นั้นเพื่อไม่ให้เสียค่าโอนนะครับ วันที่โอนนะครับ ช่องทาง iBanking Counter ATM นะครับ เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ ชื่อธนาคาร ของผมเป็น SCB นะครับ เพราะว่า จะไม่เสียค่าโอนนะครับ ชื่อบัญชีของเรา หมายเลขบัญชีของเรา แล้วก็กดยื่นนะครับ มันเป็นวิธีการ ที่เราจะยืนยันว่าเมื่อกี้เราโอนเงินมาให้แล้วนะครับ จากนั้น ประมาณสัก10นาทีนะครับ ถ้าเรารอเงินก็จะขึ้นทันที เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบให้ แต่ผมแนะนำว่า ให้เรา พอกดยื่นเสร็จปั๊บให้เราไปที่ตรงนี้ครับ ช่วยเหลือสด ตรงนี้ครับ มันเหมือนกับเข้าไปแชทคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับว่า ช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่า user ตรงนี้นะโอนเงินมาแล้วเมื่อ5นาทีที่แล้วนะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปปั๊บ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับ แชทนะครับ ให้เรากรอกชื่ออีเมลแล้วก็ user ของเราลงไป แนะนำว่าให้กรอกเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะได้ไม่ ใช้เวลาในการตรวจสอบนะครับ ก็ จากนั้นก็คลิกเริ่มสนทนา ก็จะเป็นอันเสร็จ ประมาณ 5 นาทีครับ ไม่ถึงเงินก็จะขึ้นมาที่ยอดใช้จ่าย จากนั้นเราก็สามารถที่จะเอาไปทำกำไรได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้เดี๋ยววันหน้านะครับ ผมจะมาสอนวิธีการถอนเงินออกจาก บัญชีนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ